นี่คือสามเล่ห์เหลี่ยม ของมือที่สาม ที่เขาไม่บอกคุณ นะครับคืออะไรครับหนึ่ง มือที่สามจะพยายามปั่นเรื่องทุกอย่าง ให้คุณแสดงความบ้าออกมานะครับ มือที่สามจะปั่นเรื่องทุกอย่างเลยให้คุณแสดงความบ้าออกมา โพสต์กินหรูอยู่ดีอยู่กับแฟนคุณนะครับไปเที่ยวไปดูหนังไปทะเลไปนู่นนี่นั่นต่างๆแต่เขาจะ พยายามปั่นเหตุการณ์ทั้งหมด ให้คุณแสดงความบ้าออกมา เพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณแพ้เขา นะครับ เรื่องที่สองนะครับที่มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของมือที่สามก็คือ เขาพยายามใช้เรื่องเซ็ก มาหลอกล่อแฟนของคุณ นะครับเขาพยายามใช้เรื่องเซ็กมาหลอกล่อแฟนของคุณหมายความอะไรหมายความว่าเขาจะหลอกล่อแฟนของเราไม่ได้ถ้าเรากับแฟนไม่มีปัญหาเรื่องเซ็ก ถูกต้องหรือไม่ถูกอันนี้คุณต้องยอมรับก่อนนะครับเพราะงั้นเนี่ยมือที่สามจะใช้เรื่องเซ็กเนี่ยเข้ามาหลอกล่อ แฟนคุณ คราวนี้เนี่ยพอ เรามีอาการบ้ามากขึ้นเนี่ยเราจะออกอาการมากขึ้นพอออกอาการมากขึ้นพูดคำลบๆแย่ๆออกไปมากขึ้นคือเขาอาศัยความบ้าของคุณทำลายครอบครัวของคุณเอง นะครับอันนี้คือเรื่องเซ็ก เรื่องที่สามนะครับที่มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของมือที่สามเนี่ย เขาจะพยายาม นะครับพยายาม เกลี้ยกล่อมแฟนของคุณโดยการที่บอกว่าเขารับได้เขาไม่ติด ถ้าเกิดว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้คือคุณต้องคิดกลับมานะครับว่าแฟนจะขอให้อยู่กันสามคนไม่ได้เขาจะมีไอเดียนี้ไม่ได้ถ้ามือที่สามไม่ยอมก่อน เก็ตไหมเพราะเนี่ยมือต้นตออันนี้มาจากเล่ห์เหลี่ยมของมือที่สาม นะครับ มาจากเล่ห์เหลี่ยมของมือที่สามที่ เขาเป็นคนกล่อมแฟนของคุณมาอีกทีครับแล้วแฟนของคุณก็มากล่อมคุณอีกทีคราวนี้มันจะวัดกันอยู่ตรงนี้ว่าคุณจะชนะหรือไม่ นะครับวัดกันตรงนี้ว่า หลักจิตวิทยาของคุณเนี่ย แน่กว่ามือที่สามหรือเปล่า มันเหมือนกับคนสองคนตอนนี้กำลังแข่งวิ่งกัน คุณฉลาดกว่ามือที่สามหรือมือที่สามฉลาดกว่าคุณ ถ้าคุณฉลาดกว่ามือที่สามเกมนี้คุณรอดนะไม่ใช่รอดหรอกแต่เกมเกมนี้คุณวินแต่ถ้ามือที่สามฉลาดกว่าคุณเกมนี้คุณแพ้ แล้วคนเป็นหลวงเนี่ยครับเวลาแพ้มันไม่มันไม่ใช่แค่แพ้เหมือนกับมือที่สามนะครับแพ้ด้วยอะไร เสียศักดิ์ศรี ลูกเต้า ญาติพ่อแม่พี่น้องต่างๆนะครับศัตรูศัตรูต่างๆคอยถ่มถุยนะคอย เอาเรื่องของเราไปนินทาสารพัด นะครับเกมเรื่องของมือที่สามเนี่ยครับมันเป็นเกมเรื่องของหลักจิตวิทยาใครแน่กว่าคนนั้นวิน ซึ่งมือที่สามเก่งในเรื่องของ เกมด้านล่าง ถ้าคุณลงไปเล่นเกมด้านล่างกับเขาคือไปไปด่าด้วยไปโพสต์ด้วยไปทะเลาะด้วยต่างๆคุณก็ไม่ชนะนะครับคุณต้องเล่นเกมด้านบน นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องรู้ทันก่อนว่านี่คือสามเล่ห์เหลี่ยมของมือที่สามที่ไม่บอกคุณและเขาจะจัดการคุณ นะครับโอเคไหมครับนะไปแก้เรื่องนี้เลยครับ